ผมจะชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ พอผมเห็นของในกล่องเท่านั้นแหละหัวใจผมวูบเลยครับ
เฮ้ย กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับเรื่องสยองของผู้บริโภควันนี้ผู้ที่จะมาเล่าเรื่องสยองให้เราฟังก็คือคุณเอกครับสวัสดีครับคุณเอก
ผมว่ามันไม่ใช่พี่
นะไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรคุณเอก
ยังไงก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะพี่
ไม่ใช่อะไรครับคุณเอกฮะใจเย็นก่อนฮะอะไรไม่ใช่ครับคุณเอกเดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อนคุณเอกไปเจออะไรมาครับ
ผมถูกหลอกครับ
คุณเอกหมายถึงโดนผีหลอกมาเหรอครับฟังจากอาการแล้วเนี่ยคุณเอกน่าจะดูสติหลุดไปเลยนะครับ
ไม่ใช่ผีครับ ผมถูกคนหลอก ผมสั่ง iPhone ไปแต่สิ่งที่เขาส่งมาให้ผมกลับเป็น
นี่กำลังจะบอกว่าคุณเอกสั่งของมาแล้วได้ของไม่ตรงปกใช่ไหมฮะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันคือยังไงครับ
คือปกติเนี่ยผมจะชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับแล้วโทรศัพท์ของผมมาทำท่าจะเสียซื้อออนไลน์เนี่ยมันน่าจะถูกกว่าผมก็เลยเลื่อนไปดูไปเรื่อยๆไปเจออยู่เพจนึงครับ น่าเชื่อถือมากแถมยังมีรีวิวเต็มไปหมดอ่ะและที่สำคัญนะครับราคาถูกมากด้วยถ้าผมซื้อที่ศูนย์เนี่ยราคา 30,000 บาทแต่เพจเนี่ยขายแค่ 15,000 บาทเองครับ
เฮ้ย ราคามันถูกเกินจริงไปหรือเปล่าคุณเอกคือขายราคานี้เนี่ยน่าจะเอะใจว่าพวกมิจฉาชีพมันมาหลอกขายเราหรือเปล่าครับ
ผมก็คิดเหมือนพี่แหละครับผมก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อ ก็เลยเลื่อนดูที่ยอดติดตามเพจ เห็นผู้ติดตามมาเป็นหมื่นคนแถมยังมีรีวิวว่าได้ของจริง
เดี๋ยวนะ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะทักแชทไปถามเพจว่าทำไมราคามันถูกได้ขนาดนี้อีกอย่างเราจะได้เช็คด้วยว่าร้านเนี้ยมีตัวตนอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ ผมก็ทำแบบพี่เลยครับผมก็เลยตัดสินใจทักไปถามเขาเลยครับ สอบถามครับ ทำไม iPhone ของทางเพจถึงราคาถูกกว่าซื้อที่ศูนย์ถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ
อ๋อทางเราได้รับมาในราคา dealer อะค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นเพจใหญ่ราคาเนี้ยจะมีแค่เพจของเราเท่านั้นเลยค่ะ
ขอดูรูปสินค้าจริงได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวแอดมินส่งรูปและรีวิวให้ดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ของในสต็อกอะเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วนะคะ
ไอ้มุกเหลือเครื่องสุดท้ายนะบอกให้เรารีบซื้อเนี่ยมุกเนี้ยเป็นมุกคลาสสิกที่มิจฉาชีพเนี่ยใช้บ่อยๆนะครับ
ด้วยความที่ผมอยากได้อะแต่ก็ยังไม่แน่ใจ ผมก็เลยทักไปถามเพจว่าขอเก็บเงินปลายทางได้ไหม
น่านี่คุณเอกยังมีสติครับขอเก็บเงินปลายทางแล้วบอกไปทางร้านเขาตอบกลับมายังไงครับ
เขาก็บอกว่าได้ครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อใจมันไปแล้วครับอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เพราะว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยยังไงก็ได้ของก่อนจ่ายตังค์แน่นอนแล้วหลังจากนั้น3วันนะครับก็มีพัสดุมาส่งผมถึงบ้านเลยครับ
มีของมาส่งครับ
ครับ ก่อนที่ผมจะโอน ผมขอเปิดดูของในกล่องก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ต้องโอนเงินก่อนนะครับ ไม่งั้นทางร้านอาจเสียหายได้ ถ้าเปิดมาแล้วคุณเกิดไม่เอาทำไงล่ะครับ
คือ ผมอยากจะเช็คนะครับ ว่าของในกล่องเนี่ยตรงตามที่ผมสั่งไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ ถ้าลังเลที่จะเชื่อเนี่ยเปลี่ยนใจได้นะครับ ผมจะได้เอาของกลับ
ครับครับครับงั้นผมโอนก็ได้ครับ ด้วยความที่ผมอยากได้โทรศัพท์นะครับก็เลยรับของมาโดยที่ไม่ได้เปิดดูแล้วก็โอนเงินให้เขา15,000 บาท
เอาละถึงเวลามาลุ้นกันดูว่าของข้างในจะเป็นอะไร
ลุ้นมากเลยครับพี่ตอนที่ผมจะเปิดของในกล่องนะครับเปิดไปใจก็เต้นไป พอผมเห็นของในกล่องเท่านั้นแหละหัวใจผมวูบเลยครับ มันเป็นมือถือจริงๆครับแต่มันเป็นรุ่นอะไรไม่รู้ที่ผมไม่รู้จักอ่ะมันไม่ใช่ iPhone แล้วมันยังกองแกงมากด้วยพอผมไป search ดูนะครับเขาขายกันแค่ 1,200 บาทเอง
โอ้โหเสียไป 15,000 ได้ของกลับมาในราคา 1,200 แล้วหลังจากนั้นคุณเอกทำยังไงต่อล่ะครับ
ผมก็เลยรีบทักแชทหาเพจเลยครับ ทำไมส่งของมาไม่ตรงปกผมสั่ง iPhone ไปนะครับ ผมขอเงินคืนครับ แต่ก็ไม่มีการตอบรับ ก็เลยโทรเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าเพจ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบใหม่อีกครั้งค่ะ
แต่ก็ติดต่อไม่ได้อะปลอมยันเบอร์โทรเลยพี่
หูยใจเย็นก่อนนะคุณเอกคือได้ของไม่ตรงปกเนี่ยมีคนโดนกันเยอะมากครับบางคนเนี่ยเปิดมาได้รับของผิดไซส์ก็มีบางคนเปิดมาเจอก้อนหินก็มีซึ่งพี่จีเข้าใจว่าหลายคนไม่รู้ว่าตอนนี้มีมาตรการส่งดีครับที่เรียกว่าเปิดก่อนจ่ายคือเป็นหนึ่งในนโยบายที่สภาผู้บริโภคเนี่ยผลักดันจนประสบความสำเร็จแล้วครับ
จริงเหรอครับพี่ ปกติเขาไม่ให้เปิดก่อนนี่ครับ
พี่จีจะบอกว่ามาตรการนี้เนี่ยเราเริ่มใช้มาตั้งแต่ 3 ตุลาคม 2567 แล้ว หากสั่งของออนไลน์เนี่ยสามารถเปิดพัสดุตรวจสอบสินค้าได้ก่อนจ่ายเงินครับ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยลดปัญหาการได้รับสินค้าที่ไม่ตรงปกครับ
คือเราสามารถแจ้งกับพนักงานขนส่งได้เลยใช่ไหมครับว่าเราจะขอใช้สิทธิ์นี้
ถูกต้องครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะให้คุณเอกเนี่ยเปิดกล่องพัสดุต่อหน้าพนักงานขนส่งครับ พร้อมบันทึกหลักฐานเป็นภาพถ่ายหรือถ่ายวิดีโอไว้ครับ จากนั้นเนี่ยให้ตรวจสอบดูว่ามันตรงตามที่เราสั่งไหม ถ้าไม่ตรงชำรุดบกพร่องเนี่ยเราครับมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธและไม่ชำระเงินได้ครับ
มีมาตรการแบบนี้ด้วยเหรอพี่โหถ้าผมรู้ตั้งแต่วันนั้นนะผมคงจะทักท้วงน้องพนักงานขนส่งไปแล้วอ่ะ
และถ้าหากเราได้รับของแล้วพบข้อบกพร่องชำรุดเนี่ยเราก็สามารถขอรับเงินคืน และคืนสินค้าภายใน 5 วันครับนับตั้งแต่วันที่เราชำระเงินและได้รับสินค้าด้วย และทางผู้ประกอบการเองครับก็ต้องคืนเงินให้เราภายใน 15 วันครับ
เจ๋งนะพี่
นี่แหละครับน่าเสียดายตรงที่คนจำนวนมากเนี่ยยังไม่รู้ก็เลยได้ของที่ไม่ตรงปกกันเยอะครับ ในกรณีของคุณเอกโดนหลอกไปแล้ว ตอนนี้ก็สามารถโทรไปร้องเรียนได้ที่ 1502 สายด่วนสภาผู้บริโภคครับ ช่วยกันครับเพื่อไม่ให้เรื่องสยองแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับใครอีกครับ
ได้ครับ ขอบคุณพี่จี๊ดมากๆเลยนะครับ